สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง วางช่วงบ่ายครับ เดินมาหอดหมายกับประมาณบ่ายโมง กินข้าวอิ่มกับบ่ายโมงครึ่งพี่น้อง บ่ายโมงสามห้า หมายของเขากับปลายูคาแล้วพี่น้อง คนผู้หนึ่ง ปลา หมายเขาหมายนี่ จำบ่ได้ว่าปีใดครับมาตีเผิ่งได้สิบกว่าเอ้ยบ่แม่นเผิ่งครับมิ่ม ได้สิบกว่าครั้งนี่แหละครับหมายนี่มิ่มลงไหลเพราะดอกยูคามัน ดอกยูคามันสิมีทั้ง ต้นยูคาสิมีทั้งอ่าพันธุ์ที่บ่มีดอกแล้วก็มีดอกแต่ว่าพันธุ์นี่สิมีดอกเลยพี่น้อง ตอนแรกว่ามันมันบ่ออกดอกเพราะว่าต้นมันสูงแล้วปีที่แล้ว ต้นนี้ต้นสีต่ำๆออกดอกดอกออกดอกหลายพี่น้อง เพิ่งลงประมาณ ตีได้ ลงห้าหกหั่งเจ็ดหั่ง บ่ลงหลายหั่งอยู่ครับแต่ว่าตีได้จักหั่งก็จำบ่ได้แล้วครับ ปีนี้ก็เลยลองมาซุ่มมาเบิ่ง มีเวลาประมาณบ่ายๆกว่าก็ซุ่มมาเบิ่งครับ เบิ่งข้างนอก ดอกบ่ออกบ่มีดอกพี่น้องก็เลยขี่รถแล่น เลาะเข้ามาในป่าเลยครับ สุดข้างในป่ามันเป็นออกดอกพี่น้อง ผึ้งตอมหลาย รออยู่ปลายพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวสิถ่ายแต่มิมให้เบิ่งซุ่มอันต้นมันล้ม อันนี้ต้นมันล้มพี่น้อง มิม น้ำหวานน้ำหวานดีนะครับนี่ ดอกยูคานี่ ตัวพอท่านละพ่อดอกพี่น้อง ย่างไปเบิ่งค้อนเก่าหันก็บ่บ่บ่จับ ต้องซุ่มหาพี่น้อง อ่ะพี่น้องขอเวลาย่างซุ่มหา คันพ่ออาจจะได้หัวน้ำ อาจจะมีคลิปเบิ่งครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบบ่ายสามแล้ว
บ่ายสามกว่าแล้ว
อ้าว บ่ายสามกว่าแล้วสั่น เพิ่งมาท่านละพ่อพี่น้อง ย่าง เลาะ ปลา ซุ่มหาในป่ายูคานี่แหละครับ อืม บ่ายสามสี่สิบนาที พอแต่มิมพี่น้องพูดมิม ตีมิมครับ หัวน้ำดีอยู่ครับเพราะว่าดอกยูคาพี่น้อง อันนี้ละครบพี่น้อง ใส่ควนก่อนนะครับ คลิปที่แล้วตีบ่ใส่ควนบ่ถึกตอดครับ แต่ว่าเขาใส่สูทป้องกันมันก็เลยบ่ถึกตัวเขา ถึกแต่หน้ากาก แสดงว่าห้างเก่าพี่น้องเพราะว่ามีห้อยจับ ห้างเก่า อันนี้มาอยู่ใหม่แต่ว่าน่าจะเป็นห้างเก่าบ่ หัวน้ำดีอยู่หรอกครับ ไปควรแล้วครับพี่น้อง ตัดไฟให้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามัน ช่วงนี้ ฝนมันแห้งครับ ทั้งเผา มันก็อยู่กระเถิดเนาะ โอ้หัวน้ำสุดยอดพี่น้อง หาเพิงมาท่านพอพี่น้องเอา พอมิมก่อนจัดมิมก่อน ห้างเบาดอกได้พี่น้อง รังไม่เอานะครับ โอ้หลุดหลุด หางไว้เพิ่นครับ ไปครับยังหาเพิ่งต่อ สวัสดีตอน หาโมงกว่าครับพี่น้อง พอแล้วครับหางเพิ่ง นี่ครับ โอ้หาต้องโดนพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิบ่พอครับ ห้างน้อยๆนึงหรอกพี่น้อง จับอยู่ต้นเนียงเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ก็อยู่ต้นมะกอกครับ มะกอก ไปพี่น้องเฮ็ดครบครับ ตี อยู่ไกลทางบนครับพี่น้อง ทางอยู่แค่นี้เอง ทางบ่ใหญ่ครับผม ใหญ่บ่ใหญ่บ่ได้สนใจ ขอให้หัวน้ำ ในหัวน้ำเป็นพ่อครับ หัวน้ำน่าจะได้อยู่ครับ ตัวแม่เขาหั่งเบิดแล้วบ่นี่ เพราะว่าบ่เห็นดอกหากินเลย ปลาอยู่ครับพี่น้อง ไปครับเฮ็ดครบแป๊บนึง เกาะอยู่ต้นมะกอกครับพี่น้อง หาโมงกว่าเราบ่เห็นตัวออกหากิน ไปครับ จุดครบ จุดครบก่อนเลยครับตัวนี้ อันตราย หัวหน้ามุมผมพี่น้อง อยู่กลางทางของไอ้กลางทางของพี่น้อง คนนำทางก่อนครับ รถมา ใส่ถุงมือจากขางก่อนพี่น้องโมโหว่าสิดุบ่ ขางขวา ตีเพิงห้างที่แล้ว ขางขวาข้างนี้ต้องต้นไม้ก่อนพี่น้องพอท่านไปขึ้นเอาไม้อยู่ พอท่านไปขึ้นเอาอยู่ เหลือแต่ข้างซ้าย โอ้รถขึ้นหลายเถอะเนาะพี่น้อง น้ำขาวๆครับ มีหัวน้ำบ่พี่น้อง โอ้ยครบ ไม่ติด โอ้รังก็งามครับพี่น้อง หัวน้ำก็สวยครับ ขอเบิดเลยครับพี่น้อง ครบทรยศ หลังงามพี่น้อง ต้นมะกอกครับจับต้นมะกอก อีกด้านหนึ่งครับ งามสวยครับ ขอเบิดเลยครับพี่น้อง อืมต่อยเสื้อก็เข้า ไม่ติด โอ้ยต่อยมือ นี่ครับ เกสร ตัวอ่อนครับ สวยครับ กิ่งยื่นๆพี่น้อง ตัดมือเดียวครับ ว้า ครับหัวน้ำสวยครับ ดอกยูคาพี่น้อง มันช่ำ นี่ ตัวเราไม่เอานะครับตัว ไปถึง ตัวของเขานี่แหละ ไปครับลงครับพี่น้อง อย่าลืมครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงครับนี่ครับ นี่ได้สองลังครับ ยิ้มลังหนึ่ง คลิปนี้ก็ น่าจะลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับเริ่มต่อยแล้วครับ ดู รังอยู่นู่นครับ